โอ้ยเนาะ ส่ำสิเปื้อน สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เฮ็ดหยัง ไผกะเลิดเฮ็ดหยัง ไผได้งัว
เขาออกมาแต่คุก เขาฆ่างัวกิน เขาปั้นให้
เขาเจ้าผูกแขนบ่
บ่ได้ผูกแล้ว
เอาเอี้ยนี่ เอามาปิดให้ เอามาให้มึงแล้ว
สบายดีเนาะ
คือได้หมากพริก พ่อน้องมอส
อันนี้แบบแน่อ้วนมาซื้อกินกันได้เหรอ
ตายแหละ
เอาหมูลวดเลย
ผู้ใดที่คิดว่าพ่อน้องมอสขี้ค้านนะ คิดใหม่นะ คนที่ว่าพ่อน้องมอสขี้ค้านนะ มันฮู้มันเห็นเบิดทุกอย่างแล้ว มันหากแค่ไปห้อยนำเขาซื่อๆ ฮู้เบิด บ่แม่นมันเปลี่ยนโปรไฟล์หนีแล้วบ่ คือ
พ่อน้องมอสจะ
มันใหญ่แล้วคือบ่เอามาเข้าโรงเรียนบ่
โอ้ย เอายังยาก
เสียมันปึกอยู่หั่นบ่
บ่ แบบว่าแล้วเข้าซะก่อน เอา มีผู้เอาเมือแล้วมีผู้เอามานะ อันนี้ไปปาได้เนี่ย โอ้ย ย่านเพิ่นอันนะ เพิ่นกระดื้อแน่บาดนี้
ย่านเขาไปตีมันพี่น้อง
น้ำ
ย่านมันตีเขา
จะน้องไปตกน้ำตกใน คน
มันบ่มีน้ำให้ตกดอกแถวนี้นะ ย่านแต่มันมาลอยเข้าฮั้วเฮาเด้อ มานี่ มาไปหน่อยนี่ น้อยๆ มาจับกล้องให้ลุงหน่อยๆ สิรีวิวเสื้อนี่ แล้ว มาสิรีวิวเสื้อให้ลุงกับป้านี่ เอ้า มีแต่โน่อย่างเดียว โอ้ย
โน่ โอ้ย ฝนด้วยเนาะ ฝนตก
ฝนตก
มาเข้ามาลูก
นี่เสื้อ จะมาได้แคปไปอีก ไปอยู่ทางปกติ
สีงาม สีอ่อน
งามบ่
เออ สีงาม
งามบ่
ทางหลัง ทางหลัง โปรโมททางนี้
สีตกกล้วยอ่อนเนาะ
พี่น้อง ไผอยู่สหรัฐอเมริกา ผู้ใดอยู่อัน USA นะ ช่วยไปซื้ออันประกันภัยนำเอื้อยทิพย์กับอ้ายลู่หน่อยเด้อ นี่นี่นี่ เราขายประกันภัย
ประกันภัย
กับบ่ฮู้ว่าเราอยู่อันรัฐใดเนาะ ติดต่อไปตามเบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อ ไปเป็นลูกค้าเราแหน่ เสื้องามอหลี ใส่แล้วสบายมากเลย
แม่นเบาๆ
เย็น
เนาะ สี
แต่รู้สึกว่ามันสิบางกว่าเสื้อโตก่อนนะคุณพี่ แม่นได๋
สีเขียวๆ ไปได้แบบนั้น
ได้ยังอะนะ
ขนม
โอ้ย มาบ้านสีเขียวคือได้นั่นได้นี่ใช่บ่ เอาซีดนะได้มาแล้วเดี๋ยวนี้
แล้วเขาไปปลุกขายเอาเว้ย
โอ้ย
เขาปลุกขายแล้วได้เงี้ยเขาเป็นแจ้งว่ะ เขาตายกี่ซี่แล้วก็
ไป
พอดีคำ
มาพี่
กินไหมล่ะ กิน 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 อ้าว
แข็งละ
หืม
แข็ง
ว่าขนมมุกคือเนาะ ก็ได้แล้วขนมมุก
แข็ง มันแข็งนะ ฮะ
ไป
บอกว่า
คนดื้อ ใส่หมวกเด้อ ใส่หมวกเด้อ นี่ของลุงตีนี่ ดูมันกินของมันเลย
เดี๋ยวอิ่มก่อน
ก็ยังค่ะ
โอ้ย นั่งดีๆ
นั่ง นั่งอยู่อ่ะ นั่งอยู่
ไข่ออกแล้วบ่จัก ใส่อู จะว่าเห็นไข่บ่จักพี่น้อง
บ้านนี้เลย เอาไปฉีดยามื้อน่ะ
เอิ้นมาน่ะ เอิ้นมาฮับข่าวดี นี่ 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 คุณป้าเพิ่นทางกรุงเทพฯ นะ เพิ่นฝากเงินมาให้มื้อวานนี่ 2,000
โอ้ย ก่อนอื่นขอบคุณหลายๆ เด้อป้าเด้อ
ขอบคุณคุณป้ามากๆ
ที่ช่วยเหลือ เด้อ ครอบครัวพ่อน้องมอสมาโดยตลอดเนาะ
แม่น
ขอให้ร่ำให้รวยปราศจากโรคภัย มีเงินแสนเงินล้านเด้อป้าเด้อ
เมื่อวานเพิ่นก็ให้เฮา 2,500 แต่ว่าโดนหักค่าธรรมเนียมไปเหลือเท่าใดก็ เหลืออัน 2,000 เท่าใดวะ 2,000 กว่าๆ นี่แหละ
ก็สิซื้อปุ๋ยอีกสอบหนึ่งเด้อป้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับคุณป้า
เอาปุ๋ยหมักไปอีกสอบหนึ่ง พอ
บ่ ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มบ่
โดย ใส่ปุ๋ยหมักอีกสอบหนึ่ง ที่แรกว่าสิเฮ็ดเฮือนแม่แหละ พอดีได้ป้าฝากมาให้ก็พอดี
ซื้อปุ๋ย
โดยซื้อปุ๋ยสอบหนึ่ง เหลือแล้วก็พอได้ใช้
ไปหาขี้ซี่จักมื้อ เว้าสู่ฟังแหน่
สามมื้อ อ้าว
ได้จักโล
มื้อวานนี่ได้ 5 โล มื้อซืนนี่ได้ 5 โล 4 มื้อก่อนได้ 7 โล 2 สามมื้อนี่จนไปเบรกเป็นแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ฮอด 20 โลอยู่ สามมื้อ
17 โล 17 โล 18 โล
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอด บ่ฮอด
ดราม่าอะไรอีก เงียบนะ เงียบเดี๋ยวนี้ ดราม่าอะไร ได้ 17 โล3
โอ้
มื้อนะ
โดย10 17 โล 17 โล 6
โอ้ยอยากหายคนที่มันหวาน อยากหายคนที่มันว่าพ่อน้องมอสอันขี่ข้านอัน ไปหามึงได้เนาะ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อยังว่า
พี่ซี่นี่
ยังกั้นใจอยู่เพจถึงกงไม้เขาไปถ่ายเบิ่งมีแต่กงสูง
ปีนอยู่ต้นไม้ มี FC เพิ่นว่าให้ไปถ่ายคลิปอันพ่อน้องมอสหาขี้ซี่ให้เบิ่งแหน่ อุ้ยเกือบเป็นตกอ่ะ
โอ้ยชีวิตกับกงไม้เนี่ย แต่เริ่มมัน
เอามาขายขนมนี่น้อย
เอายายอ้วน
มึงสิมานั่งไห้นอนไห้เพิ่นบ่
แต่เริ่มเอายายอ้วนมาเนี่ยแบบว่า อาชีพตัวนี้เลยเป็นหลัก อึดเข่าตอนนั้นก็หากี่ซี่นะพอได้ซื้อกิน โอ้ชีวิตโอ้ย ชีวิตพ่อน้องมอสนี่ก็ ใครแต่ว่ามีป้าช่วยเหลือมาโดยตลอดเนาะ
เนาะ ตอนนี้ก็ไข้แน่ที่ว่า ลูกทำงานอยู่กรุงเทพ
ผ่อนค่ารถก็หากระเบิด7,100บ่จักจ้างดำไห้ดำหน้าแน่น้องเยี่ยมก็บ่ได้อยู่
เป็นยังต้องการอะไร เป็นยังนะ เดี๋ยวอันอะไรมันข่าวคลิปกูเบิดแล้ว
อ่ะกินดูได้ กินดอกแรกขนมกินมาขนม หืม
นี่เหมือนเปื่อยเปื่อยบางไหนนี่
กินหรอกินกินกิน หืม
นี่บอกเขาไปดิ กินโหลดหามแกะ
หืม
มาหายออกคลิปกูนี่มา
จะกินโหลด
มาหายออกคลิปกูนี่
โอ้เนื้ออันนั้นจะได้เอามาส่งง่ายและเสนอเนาะ
อืม
ขาหัว
หากี่ซี่บอแมันมันสีง่ายๆเนาะ
โอ้ลำบากแฮะน้ำดงน้ำป่าลำบาก
เฮาน่ะขึ้นต้นไม้นะตะกี้น่ะเอิกน่ะบาดเบิด แขนเนี่ยบ่ได้ย่างนะแขนเฮานะ
เห็นที่คอเริ่มหมุนแล้วหมูแดงเห็น
เออแบบว่าต้นใดที่มันมีขี้ซี่มันก็สิมีมดแดงหลาย
โดยหมูแดง
แม่น ขึ้นไปกระถากเอา
คือเป็นกระถาแต่กระตาก็เนี่ยเริ่มเป็นบาดเป็นแผลแล้วนี่
ไปหาทางใดแหน่
บ้านเมียน้องมัดเพิ่น
อะไร FC เพิ่นบอกว่ามึงมาถ่ายคลิปอยู่บ่
ช่วงนั้นบ่เห็นถ่ายคลิปเลย
บ่ให้มันถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นอยากเบิ่งตอนไปหาขี้ซี่น่ะมันลำบากส่ำใดแบบ
โดยโดย
มันเป็นแนวใดวิธีการหานั่น ขึ้นไปโคกพู้ ขวมห้วยผาห้วยขะยองพู้บ่
โดย
คือจั่งว่าห้วยขะยองผาห้วยขะยองต้นจิกบ่ค่อยสิมี
มันห่างๆเอา
เนาะ
กงจริงห่าง แต่ว่ากกใหญ่
ตอนเราไปหาเห็ดน่ะแนมหาขี้ซี้ก็บ่มี
มันหาก็เริ่มย่อย อันนั้นหลัง
มันก็เป็นช่วงเนาะ
โดย
มันบ่มีแมงไม้เด้ มันสิมีแมงไม้เนาะชนิดหนึ่งที่ไปเจาะนะ เจาะต้นจิกนะ
มันเป็นด้วงอันนั้นเด้ ด้วงอันหยัง ด้วงคล้ายๆ แมงตะโล
เราก็อยากเห็นโตมันอยู่เดะนี่นะ
เอาตัวยาวๆ เด้ เอา มันเป็นขอบพี้เด้พี้ ความยาวของมัน เป็นหั่นเป็นหั่นนั่นเด้ อย่าคืออยู่ในกกงิ้วนั่น เอา กระด้วงอันนั้นแล้วเจาะ
แต่มันเจาะต้นจิกเนาะ
โดย ถ้าเจาะกกงิ้วตาย
เราก็บ่รู้คือกันว่ามันเจาะเฮ็ดหยัง มันเจาะเอาหยัง
มันเจาะกินนะเอาน่ะ
เจาะกินไม้นี่
โดย โดย มันกินไม้ บ่แม่นมันเจาะ มันกินไม้
คิดว่ามันเจาะเฮ็ดหยัง
แต่ว่ามันกินแบบว่ามันฮอดกำหนดเดือนมัน มันก็สิเป็นแมงตะโลบาดนะ
แมงกะเบื้อใหญ่ๆ นะ
โดยสัญชาตญาณกินไม้โดยเฉพาะ ถ้ากินกกงิ้วเห็นบ่เอาตาย
ต้นงิ้วตาย
โดยก็เป็นแมงมาลีออกมารุ่นหนึ่งอีกนะ มันเป็นอันแบบว่า แมงไม้หลายชนิดเด้
หากอันค่ารถซ่อมรถไถนะไปจ่ายเรียบร้อยเบิดแล้วแม่นบ่
โดย โดย พอดีเงิน
เกือบตาย
<laughs>
ลูกไปทำงานก็เกือบตายคือกัน ได้เงินมาก็มาจ่ายค่านั้นค่านี้ ซื้ออยู่ซื้อกินให้พ่อให้แม่กินยังไคเด้ พอสิได้มีแฮงแหน่ คือว่าแล้วรถไถก็มันก็เป็นของใช้จำเป็นของเราเนาะ
โดย บ่
เวลามันเป็นหยังมาก็ต้องได้ซ่อม
ถ้าซ่อมร้านอื่นคือสิบ่แพงปานนี้เอา อันนี้เว้าง่ายๆ ว่าคือสุดๆ ตอน
มันก็แพงแน่หั้นแหละ ก็ตามช่างหั้นแหละเนาะ มันก็บ่คือกันแต่ละร้านก็ได้ บางร้านแพง บางร้านถูก ก็แล้วแต่อุปกรณ์เขาใส่ให้เรามันก็คนละอย่างกันหั้นเด้ เนาะ คนละแบบคนละราคา
ยกสุดทางในเลย ยกเลย
ซะ
ยกสุดเลย ครับ แต่ว่ามันบ่อยากแฮงคือ
ไปถามกับอัน
มันบ่อยากแฮงคือเก่า
สนอนมังโผ ไผติดหนี้ไผอะไรยังไง
นั่งดีๆ ลูกหล่ะ นั่งดีๆ
นั่งดีๆ
นั่งดีๆ ลูก
แล้วเขาแล้วมาเข้าโรงเรียนเด้อ ให้มันรู้จักอ่านได้เขียนเป็น มันรู้จัก
แม่สิซ่อม โรงเรียน รถไฟฟ้ามาส่ง ก็พอได้เที่ยวมา คันป้ามาตอนนี้บ่มีผู้รับส่งเนี่ย
ในครัว
มันก็อยู่นำกันสามคนบัด
ขอบคุณคุณป้ามากๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอให้คุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะป้า
ป้าเด้อ
ขอให้ป้าอายุมั่นขวัญยืน แล้วก็อยู่กับลูกหลานไปนานๆ ช่วยลูกช่วยหลานไปนานๆ เวลาลูกหลานบ่มีสิกิน ก็ขอให้คุณป้าเบิ่งแยง แล้วก็เมตตาเนาะ ขอบคุณ ขอบพระคุณคุณป้า ขอให้บุญกุศลของคุณป้าที่ทำช่วยเหลือทุกคนมา ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลจงหนุนส่งคุณป้า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเนาะ เพิ่นก็ซอยมาทุกเคส ทุกเคสบ่ได้ขาด บ่มีเคสใดที่คุณป้าบ่ได้ซอย สำหรับเงินป้าสิซอยมาน่ะ หลายแสนนั่นแหละ เอาสิว่าหลายแสนซะ เพราะหมื่นมันยังน้อย ระดับหมื่นนะ ว่าหลายแสนโลด ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
พ่อน้องมอสก็สิไปซื้อปุ๋ย
พ่อน้องมอสสิไปซื้อปุ๋ยสอบหนึ่ง
สอบหนึ่งก็บ่ฮอดพันบ่ หรือว่าพัน
ประมาณ 1,070 บาท
พัน
ขอขอบคุณขอบคุณนี่เด้อป้าเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยเด้อ มีเงินแสนเงินล้านเด้อป้าเด้อ